ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอหาเรื่องยังไงเมื่อติโมแวร์เนอร์เคว้งคว้างอาจจะไปนิวยอร์กลุยเมเจอร์ลีกในครั้งนี้ ผีสนใจจะดึงตัวมาร่วมทีมไหมเมื่อติโมแวร์เนอร์กองหน้าชาวเยอรมันกำลังพิจารณาอนาคตของตนเองหลังได้รับความสนใจจากทางด้านของนิวยอร์กเรดบูลสโมสรจากทางด้านของเมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกาโดยโฟเรียนแพชเชนเบิร์กนักข่าวคนดังแห่งสกายเยอรมนีรายงานข่าวนะว่าแวร์เนอร์จะต้องตัดสินใจเรื่องของอนาคตของตนเองในช่วงซัมเมอร์นี้ และก็มีแนวโน้มว่าอาจจะย้ายไปเล่นในเมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกาหลังได้รับความสนใจจากนิวยอร์กเรดบูลโดยท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ปัจจุบันมีแวร์เนอร์อยู่ในสัญญาในการยืมตัวจนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ แสดงจุดยืนชัดเจนแล้วว่าจะไม่ใช้เงื่อนไขในการซื้อขาดกองหน้าเยอรมนีจำนวน สิบสอง ล้านยูโร และก็จะส่งตัวกลับต้นสังกัดแอร์บาเรซิกขณะเดียวกันสโมสรบุนเดสลีกาก็ไม่ได้มีแผนในการใช้กองหน้าในวัย สิบเก้า ปีรายนี้อีกแล้วในขณะนี้เช่นเดียวกันแม้สัญญายังคงมีจนถึงปี สองพันยี่สิบหก ในขณะนี้โดยข้อมูลของแพชเชนเบิร์กระบุเลยนะว่านิวยอร์กเรดบูลนั้นกำลังให้ความสนใจในการดึงตัวแวร์เนอร์มาเล่นในเมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกาซึ่งการเจรจาในการย้ายทีมไม่น่าจะเป็นเรื่องยากมากมายนักเพราะอยู่ในเครือเดียวกับแอร์บาเรซิก ทั้งนี้แวร์เนอร์ยังคงได้รับการสอบถามจากทางด้านของสโมสรในพรีเมียร์ลีกไม่เปิดเผยชื่อแม้ที่ผ่านมาอดีตกองหน้าทีมชาติเยอรมนีเคยล้มเหลวกับเชลซีและก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์ทั้งสองช่วงเวลาในการยืมตัวในครั้งนี้แล้วก็ตามจริงครับโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้น่าสนใจไม่ใช่น้อยนะฮะถ้าแมนยูสนใจจะดึงตัวไปร่วมทีมก็เริ่มได้เลยนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงซันเดอร์แลนด์นะฮะตั้งค่าตัวโจฟไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านปอนด์ผีจะว่ายังไงเมื่องานนี้ทางด้านของฝั่งซันเดอร์แลนด์ยอมรับว่ามีโอกาสจะเสียโจบเบลลิงแฮมนะฮะกองกลางคนสำคัญสูงมากหากว่าไม่สามารถจะเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกในช่วงซีซั่นหน้าได้ โดยฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานข่าวนะว่าซันเดอร์แลนด์นั้นสโมสรแชมเปี้ยนชิพยากที่จะเหนี่ยวรั้งเบลลิงแฮมคนน้องให้อยู่กับทางด้านของลีกรองต่อไปในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า หากว่าล้มเหลวในการเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลานี้โดยโจฟน้องชายของจูดนะฮะกองกลางทีมชาติอังกฤษของเรอัลมาดริดถูกคาดการณ์กันว่าจะโชว์ฝีเท้าในเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงซีซั่นหน้าดังนั้นหากซันเดอร์แลนด์ไม่สามารถที่จะเลื่อนชั้นสู่ฤดูกาลสูงสุดได้ก็ต้องเตรียมใจรับการสูญเสียทันทีโดยเวลานี้เบลลิงแฮมคนน้องวัย สิบเก้า ปีกำลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรไม่ว่าจะเป็นเชลซีท็อตแนมฮอตสเปอร์คริสตัลพาเลซและก็แมนยูที่พร้อมจะยื่นข้อเสนอทาบทามทันทีหากรู้ว่าผลบอกว่าซันเดอร์แลนด์ต้องเล่นอยู่ในแชมเปี้ยนชิพต่อไปในฤดูกาลหน้าหากเป็นเช่นนั้นจริงซันเดอร์แลนด์ก็จำใจที่จะต้องปล่อยเบลลิงแฮมแต่ต้องได้รับข้อเสนอไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านปอนด์เพราะว่ากองกลางที่ย้ายมาจากทางด้านของเบอร์มิงแฮมในปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบสาม ยังคงมีสัญญาอยู่กับทีมสเตเดียมออฟไลท์จนถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบแปด ทั้งนี้กองกลางทีมชาติอังกฤษชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี ลงเล่นให้กับซันเดอร์แลนด์ในฤดูกาลนี้ไปแล้วมากถึง สามสิบสอง เกม และก็ยิงไปถึง สี่ ประตูนะฮะ กับอีก สาม แอสซิสต์ในขณะนี้ เป็นว่างานนี้นะผมน่าสนใจไม่ใช่น้อยที่ครั้งหนึ่งแมนยูก็เคยมีข่าวกับทางด้านของจูดเบลลิงแฮมมาแล้ว ครั้งนี้ไม่ได้พี่นะฮะเอาน้องแทนก็แล้วกัน เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ผีไม่มีแผนดึงตัวแองเจลโกเมสกลับมาร่วมทีมอีกครั้งหรอกนะ เมื่องานนี้ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานข่าวเลยนะว่าแมนยูไม่มีแผนที่จะดึงตัวแองเจลโกเมสสตาร์ของเบรลกลับมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยสตาร์ในวัย ยี่สิบสี่ ปีเติบโตมากับอะคาเดมี่ของปีศาจแดง โดยอยู่กับสโมสรมาตั้งแต่อายุ หก ขวบ กระทั่งก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ตอนอายุ สิบเจ็ด ปี แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสในการลงเล่นมากมายนัก ก่อนจะถูกปล่อยไปเล่นกับทางด้านของบาวิสตาด้วยสัญญายืมตัวในปี สองพันยี่สิบ กระทั่งย้ายไปที่เบรลในปีต่อมา โดยที่ฝรั่งเศสโกเมสเนี่ยโชว์ฟอร์มอย่างน่าประทับใจพร้อมกับก้าวขึ้นมาติดทีมชาติอังกฤษเมื่อช่วงปีที่แล้วจนมีข่าวมาว่าสโมสรเก่าอย่างทางด้านของฝั่งปีศาจแดงสนใจจะดึงตัวกลับไปร่วมทีมท่ามกลางปัญหาเรื่องฟอร์มการเล่นในขณะนี้อย่างไรก็ตามจากการรายงานล่าสุดของฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุเลยนะว่าแมนยูเองนั้นไม่ได้มีแผนจะดึงตัวโกเมสกลับมาร่วมทีมแต่ว่าทั้งสเปอร์และก็เวสต์แฮมนั้นต่างจับตาสถานการณ์มองอย่างใกล้ชิดเนื่องจากว่าสัญญาของโกเมสจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ในครั้งนี้แล้วนะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับไม่มีแผนจะดึงตัวแองเจลโกเมสกลับมาแมนยูหรือนะแต่ก็ไม่แน่นะฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เก็บมานานเลยนะเมื่อดาโลนดิโก้ดาโรดระบายปมห้าแข้งแมนยูที่โดนเซอร์จิมจ้วกตับแตกเล่นไม่คุ้มกับค่าตัวเลยเมื่องานนี้เก็บมานานเมื่อดาโลดนะฮะขอระบายกันสักหน่อยเมื่อปมห้าแข้งแมนยูโดนทางด้านของฝั่งเซอร์จิม แรดคลิฟจ้วกยับเหตุที่เล่นไม่ค่อยคุ้มค่าตัวสักเท่าไหร่นัก โดยกันนี้ทางด้านของทีโต้ดาโรดนะครับผมแบ็กสารพัดประโยชน์ของทางฝั่งแมนยูเองนั้นทีมยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลแห่งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะให้สัมภาษณ์ล่าสุดก่อนเกมจะไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ทีมรองบ๊วยในค่ำคืนนี้แข่งขันกันเวลาตีสองนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยนะฮะโดยแบ็กทีมชาติโปรตุเกสรายนี้ออกมาพูดนะครับถึงกรณีที่เซอร์จิมแรดคลิฟ เจ้าของร่วมแมนยูนั้นให้สัมภาษณ์แบบตรงไปตรงมาบอกว่าห้านักเตะแมนยูนั้นยังทำผลงานได้ไม่สมกับที่แมนยูทุ่มซื้อมาด้วยค่าตัวมหาศาลและก็ยังรับค่าเหนื่อยที่แสนแพงทั้งแอนโทนีคาซิเมโรและก็รัสมุสฮอยลุนจาดอนซานโชและก็องเดรโอนาน่าล่าสุดนั้นจิเอโก้ดาโรดตอบประเด็นนี้กับสถานการณ์ของแมนยูที่ล่าสุดนั้นลงไปอยู่อันดับที่สิบห้าก่อนจะปะทะกับเลสเตอร์ซิตี้บอกว่าผมคิดว่าตอนนี้คุณได้เห็นทีมที่ดีขึ้นมากเลยนะเมื่อเทียบกับ สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาผมคิดว่ามันชัดเจนแล้วเมื่อเราได้พูดถึงการต้องการของเวลา เราเองนั้นไม่ได้พูดแบบนั้นเพื่อจะซื้อเวลาในครั้งนี้เท่านั้นหรอกนะ เห็นชัดเจนแล้วว่ามันยากเมื่อคุณเล่นกับสโมสรแบบนี้ เพราะว่าคุณต้องพัฒนาตนเองด้วยการชนะอยู่เสมอ โดยแรงกดดันก็สูงอยู่เสมอที่คุณต้องชนะทุกเกม และเมื่อผลงานไม่เป็นใจ ก็ยากที่จะแสดงถึงความก้าวหน้าในครั้งนี้ แต่ผมคิดว่าใน สองในสาม เกมที่ผ่านมา คุณได้เห็นบางอย่างที่แตกต่างกันออกไป มีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกัน แต่โดยภาพรวมแล้วเรากำลังปรับปรุง มันเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถเห็นได้ แต่ผลลัพธ์จะแสดงให้เห็นในตำแหน่งของเราในที่สุดในครั้งนี้โดยท้ายที่สุดแล้วทางด้านของสโมสรแห่งนี้จะก้าวขึ้นหน้าจากสิ่งที่เราทำในสนาม ดังนั้นทุกคนก็ต้องรับผิดชอบต่ออนาคต และก็โมเมนตัมของสโมสร เรานั้นรู้ดีนะว่ามีความรับผิดชอบ แต่เราต้องการที่จะรับมันเอาไว้ แม้มีแรงกดดันที่สูง แต่เราก็เป็นผู้เล่นของแมนยู เราต้องการจะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ ด้วยตัวของเราเอง เป็นที่ชัดเจนแล้ว เมื่อคุณอยู่อันดับที่สิบสี่ของลีก เราเองก็ไม่ได้ทำในสิ่งที่ควรจะทำสักเท่าไหร่นักเราจึงต้องการจะเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านั้น หากเราต้องการให้แมนยูกลับสู่จุดสูงสุดกันอีกครั้ง เราจำเป็นจะต้องทำให้ได้ดีขึ้นขึ้นมามากกว่านี้อีกนะ ดาโลดคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายแทนเซอร์จิมเอาไว้ครับ โอ้โห เป็นว่างานนี้ อย่าว่ากันสิครับ ผิดก็ผิดด้วยกันหมด ถูกก็ถูกด้วยกันหมดครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเซอร์จิมเตือนแฟนผี พร้อมที่จะใช้มาตรการเด็ดขาด หากว่ายังมีการโจมตีการทำงานในครั้งนี้ไม่เลิกนะ โดยงานนี้เซอร์จิมแรดคลิฟขู่ถอนตัวจากการบริหารทีม หากว่าแฟนแมนยูยังคงวิจารณ์และก็โจมตีไม่เลิก โดยงานนี้เซอร์จิมแรดคลิฟมหาเศรษฐีเจ้าของหุ้น ยี่สิบแปดจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ของฝั่งแมนยูออกโรงเตือนบอกว่าเขาอาจจะถอนตัวจากสโมสร หากกระแสโจมตีเจ้าของทีมตระกูลเกลเซอร์ยังคงดำเนินการต่อไปจนถึงระดับที่ทนไม่ไหวและก็ลามปามมาถึงตนเองในครั้งนี้ โดยงานนี้ล่าสุดในการให้สัมภาษณ์กับ The Times นะฮะ แรดคลิฟกล่าวบอกว่าแม้ว่าเขาเองนั้นจะรับมือกับเสียงวิจารณ์ได้ แต่ถ้าหากว่าถึงระดับเดียวกับที่ตระกูลเกลเซอร์ต้องเผชิญ เขาก็พร้อมจะต้องเดินจากไป ผมทนได้สักพักนึงนะ ผมไม่ถือสาหรอกนะ ถ้าเป็นที่ไม่ชอบของแฟนบอล เพราะผมเข้าใจนะว่าไม่มีใครเห็นแมนยูอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ และไม่มีใครชอบการตัดสินใจที่เราต้องทำ แต่ถ้ามันรุนแรงจนถึงจุดที่ตระกูลเกลเซอร์เผชิญ ผมคงต้องบอกได้เลยนะว่าพอเถอะนะ ให้คนอื่นมาทำแทนดีกว่าไหม เขายังคงเผยอีกว่าเจ้าของทีมเดิมอย่างตระกูลเกลเซอร์นั้นแทบจะไม่สามารถมาชมเกมที่สนามได้แล้ว เนื่องจากว่าแรงต่อต้านจากแฟนบอลมันสูง ทำให้พวกเขาต้องเป็นฝ่ายที่รับแรงกดดันแทน โดยเกลเซอร์แทบจะไม่สามารถมาดูบอลที่สนามในครั้งนี้ได้แล้ว พวกเขาแค่อยู่เงียบๆในเงามืดๆ ส่วนผมก็กลายเป็นเป้าแทนในครั้งนี้แบบนี้มันไม่ใช่นะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากครับ